รูดหลักหน่วย10ตัวเขายังไม่รับ
อืม
บ้าไปแล้ว
จริงบ่
51แล้วรูดท้ายแบบนี้เขาไม่รับ
เอา
แปลก อะไรจะปานนั้น เห็น FC คอมเมนต์มาอยู่
โอ้ กลัวขนาดนั้นบ่
อ๋อบ้านดงน้อยหมู่10ใช่ไหมอ๋อ
ทำไมครับ
ดงน้อยเรานี่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
มี FC เหรอ
FC แถวเราหรือเปล่าแต่10 นั่นล่ะ
อ๋อ FC แถวนี้แหละครับ
บ้านดงน้อยนี่เหรอ แต่กะลันหมู่15นะ <laughs> บางครั้งฝันเกี่ยวกับบ้านไหนบ้านนั้นมันก็ออกกัน10ถ้าออก10ก็ ถือว่าอยู่ในอาจารย์แม่เหมือนเดิม
ถ้าฝัน ถ้าฝันเกี่ยวกับข้าวกับอะไรมั้งเกี่ยวกับนาน่ะแปลให้หน่อย กับเห็นรวงข้าว
เกี่ยวหน้ามันมีเลข4กับเลข3ส่วนมาก
ข้าวอ่ะ
ข้าว3 4 4 4 3 3ตามผมจำได้
อ่า ครับ
ถ้าเกี่ยวมันมี9เนี่ยบ้านดงน้อยหมู่10เลย510ที่เราพูดกันนะ
อ๋อ ครับ
ก็อยู่จุดไหนล่ะนี่มั่งตัวแรกเลย
อืม
มีความเป็นไปได้อยู่เพราะเราไล่ตามกรอบ8หลักแสน ถ้าเราสุ่มผิดก็เราก็ไม่ถูกแค่นั้นล่ะ <laughs> แต่คนอื่นมองต่างมุมจากผมก็โอเคไปบางทีเขาสุ่มถูกบวกเซนส์ฝันบวกบารมีแรงก็จัดไปก็ถูกอ่ะ มันพูดมันเป็นไปได้หมดหรอกหวยแต่ว่าเอาที่มั่นใจอ่ะ ตามหลักการแล้วแต่ใครอ่ะ บางคนก็มองว่าสมมติเขาไป4 7 9แล้วก็ตัดกลับมาที่7อีกมันก็เป็นไปได้อ่ะ
อืม
บางคนก็มองมุมต่างมุม4 7 9แล้ว หลักสิบก็ย้ำ9อีกมันก็เป็นไปได้หมดอะไรแต่ทีนี้ แนวคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ของผมเดินหน้าสมมติว่าถ้าเดินหน้า ถ้าถอยหลังมันก็เป็นเลข7ถ้าเดินหน้ามันก็เป็นเลข1แบบนี้หรือจะเป็นเลข3เลข8ก็ได้แบบนี้ นะดูในบันไดมันมีประโยชน์อยู่นี่แหละเราเดาสุ่มได้ง่าย นะครับ บางคนแบบว่าจะเอาแต่เขาเรียกว่าอะไรนะ มาจ้องเอาแต่ เพื่อเอาตัวเลขอะ ไม่รู้กว่าเราจะคิดได้ทำได้เหนื่อยมาก ไอ้ถามว่าเหนื่อยไหมมันไม่เหนื่อยหรอกแต่ว่า จะมาจ้องเอาแต่ตัวเลขนะ เอาประสบความสำเร็จอะ จ้องเอาบางครั้งก็ต้องคิดเองอะผม ชั่วโมงนี้ผมออกตัวไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ลักษณะการเขียนไม่ค่อยแม่นแต่ว่าแนวทางมันไปได้ผมจะแนะนำอยู่ประมาณนี้ มันพอไปได้พอไปวัดไปวากับเขาได้ หลักหน่วย4 5 6 7 9โอ้มันมาหลายตัวนี้ผมวิจารณ์ไม่ออกหรอก มันมีหลักการของ นี่วันนี้ผมเดาคาดการณ์ว่าหลักหน่วยเขาคืออะไรอยู่เนี่ย สไตล์ศูนย์หลักแสนเขาจะมาหลักสิบใช่เรื่องจริง มาบน ถ้าศูนย์เข้ามานะก็เขาจะอยู่หลักสิบละเพราะว่าเมื่อกี้เขาเว้นไปงวดหนึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องศูนย์หลักแสนก่อน อธิบายอาจจะไม่ได้ขยายเนอะ เอาเฉพาะของปีนี้ เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วผมไม่ได้อธิบาย ถ้ากรณีศูนย์มานะให้วิเคราะห์แบบนี้ มันชัดหรือเปล่าล่ะมอง FC จะมองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวนะแป๊บเดียว คณิตศาสตร์นอกตำรานะใครสนใจก็นั่งฟังเอาใครว่าไร้สาระก็ผ่าน <laughs> มันไม่มีในหลักสูตรเรียนหรอก คณิตศาสตร์นอกตำราแบบนี้ ครูพักรักจำเอา <laughs> 0 3ตัวได้ เนี่ยถ้ามา9 9,000แบบนี้ก็จบไป นานแล้วนะผมจำได้ว่า ผมอยู่101อยู่นะออก0 3ตัวเนี่ย แต่ผมถูก00อยู่ แต่ผมไม่ซื้อ0 3ตัว00เนี่ยผมถูกจำได้เลย ตอนนั้นนะยุคออนไลน์มั้งหรืออะไรอยู่ประมาณนี้จำไม่ได้แล้วนานแล้วนานปั๊บ เนี่ยผมมาสังหรณ์ใจที่เขาออกปี6นะเอ้า ทำไมหวยเขาตีกลับมาแบบนี้ผมก็เลยเดาว่าอยู่แถวนี้พอดีมันไปออก978เห็นไหม
ที่ผมบอกว่าตอนที่เป็นกรอบแปดหลักแสนไงมันอยู่ในกรอบ
นี่มางวดเมื่อกี้เราก็ว่าหวยมันอยู่ในกรอบแน่นอนแหละแต่ว่า มุมมองเราเวลาผมเขียนจะไม่ถูกเท่าไหร่ผมไปชอบ91กับ51หวยไปออก96แบบนี้
ใช่ครับ
ทีนี้ช่วงนี้เขาจะเดินเอาแบบง่ายๆไม่คิดมาก2 5 6 5 4 7 9นี่ใครจะไปไหนก็ได้แถบนี้ ไม่ต้องตามผมแต่ผมเดาว่าเขาจะมาหนึ่ง คุณจะย้อนกลับเป็นเลข7ก็ได้แบบนี้ แล้วถ้าคุณจะชอบนะ คือเลข ตัวเลขมันสามารถหามในหลักเดียวกันได้ หรือว่า2 5 6 5 4 7 9กลับมาที่7อีกก็ได้แบบนี้ หรือจะเดินหน้าก็มานี้ ถ้าขึ้นบนก็เป็น3เป็น8นี่แปลแบบนี้ให้คิดแบบนี้ อย่างน้อยมีเปอร์เซ็นต์ถูก3ตัวหมุน2ครั้ง เราจับไปมีโอกาสถูกมาก ดีกว่าเราจะไปจับอย่างอื่นนะอยู่ประมาณนี้ พอขานี่บอกวางรางวัลที่1 6ตัวเฉียดมาตลอดอันเดี๋ยวก็ถูกกันได้ล่ะ งวดไหนที่โป๊ะโป๊ะปังปังแบบ อะไรนะเส้นมีบารมีเกิดปั๊บก็เป๊ะเลยนะคนเราอยู่ประมาณนี้ ฝันว่าน้อง ตกบ่อตายตีเป็นแรกไรเบื้องต้นนะ04ไว้ก่อน แต่ว่าพศนะแม่นเนอะถ้าน้องตายวันนี้ คุณนักรบสปาตันนะน้องพศอะไรอายุเท่าไหร่บางครั้งก็แม่นพศนะ ตรงๆเลยนะ น่าอยู่ประมาณ5 5 5หลักร้อยแล้วอะไรจบด้วยอะไรแบบนี้เลขท้าย